การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเองสวัสดีครับผมโอ๊ตธนธรนะครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach ในวันพฤหัสเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอยู่กับผมโอ๊ตธนธรแต่ข้างๆนี้อ่าอาจจะไม่คุ้นหน้านะครับเอ๊ะทำไมอาจารย์กัตหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับดูหนุ่มขึ้นมาเลย อ่าก็ต้องบอกว่านี้เป็น อี พี พิเศษจริงๆนะครับก็เราได้รับเกียรตินะครับวิทยากรจากทาง eFinance เนี่ยมาเอ่อเขาเรียกแนะนำตัวโปรแกรมตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่จะมาตอบโจทย์การลงทุนเอ่อให้เพิ่มโอกาสในการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็แนะนำอาจารย์นกรพีพัฒน์ศรีปานนะครับก็โอ้โหเป็น
ครับ ครับ
อี พี พิเศษอย่างที่บอกนะครับแล้วรับรองวันนี้ได้สาระความรู้นะครับในการ
<chuckles> ครับ ครับ
apply ประยุกต์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์ซึ่งวันนี้ต้องบอกเป็นโปรแกรมใหม่ด้วย
<chuckles> ใช่
อ่านะครับของทาง
ใช่ครับ
eFinance เลยนะครับโปรแกรมนี้ชื่อว่าอะไรครับอาจารย์นก
ครับ อ่าโปรแกรม Trademan ครับ
Trademan
ครับ
เออบางคนอ่านภาษาอังกฤษแบบเอ๊ะ Trademan หรืออะไรหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือ
<chuckles> ใช่ อาใช่ใช่
Trademan เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออและจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างแมทช์กับสถานการณ์ณตอนนี้ด้วยสำหรับ
ครับ
นักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมี keyword ที่เป็นไฮไลท์เลยแบบโอ้โหง่ายมาก
<chuckles>
ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม
ครับ ราคาเหมาะสมใช่
อ่าอันนี้ทำให้
ครับ
เขาเรียกกระบวนการในการตัดสินใจในการลงทุนหรือทำการบ้านต่อมัน
ครับ
มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนครับลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยใช้งานได้ทั้งใน
ครับ
พี ซี ทั้งใน Mobile Application นะครับก็เดี๋ยวเราอธิบายวิธีการขั้นตอนต่างๆให้ฟังกัน
โมบาย ใช่ครับ ครับ ครับ
เอออ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอาจารย์นก
ได้ครับได้ครับ อ่า โอเค
อ่า อืม
ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพูดถึง อ่า ฟังก์ชันการใช้งานโปรแกรม Trademan นะครับ อ่า
อืม
ตัวโปรแกรม Trademan เนี่ย อ่า wrap up ง่ายๆนะครับ ก็คือมันออกแบบให้ อ่า ใช้งานง่ายนะครับดูข้อมูลสำเร็จรูป
อืม ครับ
เพราะว่าเราเซต อ่า ตัวเงื่อนไขหรือ criteria ไว้หมดแล้วนะครับ
อืม
เน้นการประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย อ่า รองรับทั้งหุ้นแล้วก็กองทุนแล้วนะครับ
อืม
อ่ะ ทีนี้คอนเซปต์ก็คือเราสามารถใช้ผ่านทุกอุปกรณ์ได้ทั้ง
อืม
อ่า คอมตั้งโต๊ะเป็นมือถือเป็นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเวลาที่เราตีกราฟอะไรพวกนี้ครับ มันจะ sync ทุกอุปกรณ์เลย
อ่าโอเค
อ่า แบบนี้นะครับ
ครับ
อ่า
อืม
ทีนี้กลุ่มเป้าหมายของ Trademan น่ะมีกลุ่มแรกก็คือเป็นมือใหม่เลยคือ
อืม
blank มาเลยแบบเหมือนเปิดพอร์ตครั้งแรกจะซื้อหุ้นตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ครับ
อ่า
อืม
ถ้าเป็นมืออาชีพก็คือเหมือนแบบเวลาที่เขามีเอ่อตอนแรกเขาถนัดหุ้นแต่เขาสนใจลงทุนกองทุนด้วยเขาจะเลือกกองทุนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเขาอยากลงทุนพวกทองคำอะไรอย่างเงี้ยเขาควรจะซื้อตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ย Trademan ก็สามารถวิเคราะห์ได้
อืมอืมอืม ครับ เออ เออ อืม อ่า ครับก็คือ
นะครับ
cover หลากหลายสินทรัพย์มากๆเออ
ใช่แล้วเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอา
อ่า อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
แบบนี้นั่นเองอา
อืม
ทีนี้อ่าอธิบายง่ายๆนะครับก็คือ Trademan Mobile จริงๆอะมันมันดาวน์โหลดบนอ่า
อืม
อ่า App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับก็พิมพ์
ใช่ iOS Android อะไรก็ใช้งานได้หมด
ใช่
อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแหละ
ใช่
จะใช้แอปพลิเคชันไหนก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าไป search ใน App Store Google Play Store เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ
ครับ อา
แล้วก็ถ้าเป็น
ใช่ครับ
ลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยใช้ username password เดียวกันกับที่ล็อกอินในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเออเข้ามาใช้งานเลย
ครับ ใช่เลย
อันนี้เราเน้นย้ำเลย เพราะว่า
ใช่ครับ
เอ่อ user password ของโบรกเกอร์หลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
single sign on
ครับ
ก็คือใช้ชุดเดียวเนี่ยแหละ username password เดียวสามารถล็อกอินเข้าใช้งานทุกแพลตฟอร์มทุกโปรแกรมได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการเข้าใช้งานเอ่อเอาหน้าเว็บไซต์ก่อน
โอเค ครับ อา
เออนะครับ
ครับ
คือจริงๆตอนนี้เราเรา on shelf ไว้แล้วสำหรับเมนูโปรแกรมตัว
<chuckles> ใช่ครับ
Trademan เนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ก็เริ่มแรกเลยแน่นอนก็คือเอ่อในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย log in username นะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้า log in ผ่านเว็บไซต์เนี่ยต้องมีการยืนยันตัวตนผ่าน โอ ทีพี
ใช่ครับ
อ่าหรือ Google Authent ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับ
ครับผม
จากนั้นเนี่ยมาดูในขั้นตอนที่สามครับ อันนี้เป็นเอ่อหน้าเว็บไซต์หลังล็อกอินหน้าแรกเนี่ยเราจะมีพวกแท็บเมนูโปรแกรมต่างๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ
ใช่ครับ
นะครับอ่าทีนี้เนี่ยลงมาดูตรงเอ่อโปรแกรมซื้อขายเนี่ยนะครับในเมนูที่สาม
เนี่ยตรงนี้ ครับ
เออจะมีชื่อเมนูว่า Trademan อยู่
ใช่ครับ
เออนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปเปิดโปรแกรมขึ้นมา
อาใช่ก็จะพาไปที่หน้า
เออ
eFinance Thai ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกที่
อ่า
Trademan
อ่ามาเลือก Trademan อีกทีในหน้า
ครับอาใช่
eFinance ไทยก่อนนะครับ
อาใช่ครับใช่ครับ
อ่าจากนั้นก็จะเปิดโปรแกรมมาครับ อาจารย์นก
อาได้ครับก็หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมสวิตช์ปุ๊บอาหน้าตา Trademan น่ะก็คือแบบมันเอ่อเน้นความเรียบง่ายสมัยใหม่นะครับอ่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาจะโอ้ว้าวเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับอา
เออ อืม ครับ อ่า ครับ อ่า คือดู friendly มากขึ้นอะไรอย่างนั้นละกันนะครับเพราะ
<chuckles> ใช่ๆใช่ครับ
จริงๆก็มีหลายคำถามแหละว่าเอ๊ะถ้า
ครับ
compare กับ eFinTrade Plus ซึ่ง eFin ก็มีอยู่แล้วมันแตกต่างกันยังไง
อาใช่
ก็โดยสรุปคือมันใช้งานได้ได้ง่ายขึ้น
ครับ ใช่ครับใช่
นะครับ แล้วก็มีเขาเรียก summarize ข้อมูลที่หยิบจับเอาไป
ครับ
เอ่อเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้แล้วกันส่วน eFinTrade เนี่ยอาจจะเอ่อเป็นนักลงทุนที่ advanced แล้ว
อาใช่ครับ
เออ sophisticate หน่อยมีความซับซ้อนในการลงทุนตั้งพวก auto trade อะไรพวกอย่างนั้นไปเออ
อาใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ่ะทีนี้
อา
ถ้าเป็น Key Highlight เลยสำหรับ
อืม ครับ
โปรแกรม Trademan เนี่ยครับอาจารย์นกเออเรามี
ครับ
Key Highlight อะไรบ้างครับอืม
อา Key Highlight จริง ๆ ของ Trademan น่ะ
อืม
คือการประหยัดเวลาในการวิเคราะห์หุ้น
อืม
อา
ครับ
สมมุติว่าผมพูดถึง Delta แล้วกัน โอ้ ร้อนแรงมากครับตอนนี้อา Delta
อ่าหุ้นฮอตฮิตเลย
ฮอตฮิตนะครับอ๋อ
อ่า
ขออภัย ขออภัย ผมผิดภาษาแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ Delta คลิกที่ Delta ปุ๊บนะครับ
อืม
สังเกตที่ตัวนี้ครับ Stock Analysis การแปลผลหุ้น อ่า Delta เนี่ย ปรากฏว่ามันขึ้นว่าถูกตัว ถูกเวลา ราคาไม่เหมาะสม
เออ
อา มันคืออะไรนะครับ
อ่าครับ
ทีนี้ ไฮไลท์ของเราก็คือเราต้องการที่จะดูว่าหุ้นของ Delta เนี่ยเป็นหุ้นที่งบการเงินดีไหม
อืม อืม
อ่า เราก็เลยพูดถึงในส่วนของถูกตัวตรงนี้
อ่าถูกตัวคืองบการเงิน
และเราสามารถ ใช่
Fundamental ก็คือพื้นฐานของบริษัทนั้นๆแหละเออ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับอ่ะ
อันที่สองคือถูกเวลา ปรากฏว่ากราฟเทคนิคของ
ครับ
Delta เนี่ยเป็นขาขึ้น
อ่าครับ
อ่า แต่มีราคาแพง ผมทราบได้ยังไง มาจากที่ราคาเหมาะสม
อืม
ซึ่งเขาจะประเมินว่ามี upside เทียบกับ downside อ่าเป็นการตีความสามารถในการทำกำไรนะครับ
อืม
เทียบกับขาดทุน
อ่า
ทีนี้เราก็มาดูว่า เอ๊ะ มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ
อืม
เงื่อนไขย่อยเราดูที่ผลอย่างละเอียดตรงนี้ครับ
ครับ อ่า
และเรามาดูว่าเกณฑ์ถูกตัวเนี่ย เกณฑ์การประเมินมีอะไรบ้างนะครับมา
เออ
มีทั้งหมด แปด ข้อย่อยอ่า
ครับ
มีเกณฑ์รายได้ กำไรไตรมาสล่าสุด กระแสเงินสด
อืม
มีนั่นนู่นนี่เต็มไปหมด มีทั้งแบบ แปดข้อ
เออ
อ่าหมดแปด
แปดข้อแต่
ข้อ
บางข้อมีไม่ผ่านก็มีนะแต่ส่วนใหญ่นี่คือผ่าน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผ่านเท่าไหร่หกไม่ผ่านสอง
อาแบบเนี้ย
อ่า
ก็คือเหมือนแบบเราก็จะเห็นเลยว่าอะไรไม่ผ่าน อย่างกำไรไตรมาสล่าสุดเติบโตไม่ผ่าน
อืม ครับ
อ่า
อืม
หนี้สินต่อทุนลดลง อ่า ไม่ผ่านแบบเนี้ย
ครับ
ทีนี้เราก็จะเวทน้ำหนักกัน
อืม
ถ้าเกิน หก อ่า อย่างเกิน หก ปั๊บ มันก็น่าจะถูกตัวนะครับ
อืม ครับ
อ่า ถ้าเต็ม แปด ข้อก็คือดีมากเสี่ยงต่ำแบบนี้ อ่า ปรากฏว่า Delta ได้ดีเสี่ยงต่ำ
อ่า
อ่า ได้ หก ข้อจาก แปด
อ่าโอเค
อ่าแบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ศึกษาก่อน
อาใช่
เนาะว่าเอ้ยเกณฑ์ที่เอ่อการประเมินของทาง e-finance เนี่ยมัน
ใช่ครับ อา เกณฑ์การประเมิน ใช่
มันมีอะไรบ้างหรืออะไรพวกอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
จริงๆ logic การประเมินต่างๆเนี่ยก็แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ ๆ
เออแต่นี่ก็คือเป็น guideline เออว่าเราประเมินอะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไปพิจารณากันต่ออะไรพวกนั้นได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าเงื่อนไขการประเมินถูกตัวเนี่ย
อืม
หรืองบการเงินน่ะ แต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ของทาง eFin จะใช้สูตรนี้นะครับ ก็เป็น
ครับ
disclaimer นิดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ส่วนที่สองเป็นถูกเวลา คือกราฟเทคนิคเป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
ผมบอกนิดนึงว่ากราฟเทคนิคเป็นขาขึ้นเนี่ย อ่า สูตรของถูกเวลาเนี่ยจะเป็นสาย trend follower คือเหมือนแบบ
อืม
โค้งขึ้นระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยโค้งลง
ครับ
มันอาจจะไม่ถูกใจสำหรับสายที่แบบเข้าเร็วออกเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
อ่า ก็จะบอกนิดนึง
ครับ
แต่ว่าจะเน้นกินคำใหญ่
อา
นะ เน้นชัวร์เป็นหลักนะครับซึ่ง
ครับ
มีทั้งหมด แปด ข้อย่อยเหมือนกันไม่ผ่านตรง
อืม
เอส เอ็ม เอ ตัดกันเนี่ย ไม่หนึ่งข้อ นอกนั้นก็ผ่านหมดนะครับก็ได้คะแนนไปเป็นมีแรงซื้อรุนแรงสำหรับกราฟเทคนิค
อืม อา โอ้โฮ แหมใช้คำว่าแบบรุนแรงด้วย
นะครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> เออบ่งบอกถึงแบบ Trend Follow หรือ Timing จริง
ใช่ใช่ครับ
ๆเออ
อันที่สามสุดท้ายเป็นราคาเหมาะสม
นะครับ
ปรากฏว่า
อืม
เดลต้าเนี่ยไม่ผ่านครับ
อืม
อ่า มีราคาแพง เกณฑ์การประเมินเนี่ยมันจะเป็นประเมินจากค่า พี อี จี ครับ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ พี อี จี ในนี้จะเป็น พี อี จี ที่ประเมินจาก อ่า งบการเงินในอดีต
อืมครับ
อ่าเป็นงบการเงินไตรมาสล่าสุดนะครับ ไม่ได้เป็นการ
อืม
forecast ไปข้างหน้า
ครับ
อ่า จะ
อืม
เหมือนแบบอ้างอิงว่าเราได้ อ่า ค่า พี อี มาจากไหนนะครับ
อืม
กำไรอย่างไรก็ประเมินไปตามนั้น อ่าไม่ได้ไปประเมินล่วงหน้าครับ
ครับ อืม
ปรากฏว่าผิด หก ข้อเลยนะครับเดลต้า
โอ้โฮเออ
แบบเนี้ยอ่า แบบเนี้ยก็คือแบบ อ่ะ
ไม่เข้าเงื่อนไขเลย
ไม่เข้าเงื่อนไขเลยทีนี้โปรแกรมก็จะสรุปครับว่า
เออ อืม
อ่า สรุปผลวิเคราะห์เนี่ย เราโอกาส เพราะว่ามันถูกตัวถูกเวลา
ครับ
แต่ราคาไม่เหมาะสม
อืม
อ่า กรณีถ้าเรามีหุ้นอยู่เนี่ย เขาจะดูนี่ครับ มีโอกาสขึ้นได้ไม่มาก เพราะว่า upside เทียบกับ downside เนี่ย
อืม
มันไม่เยอะ
ครับ
อ่า แบบเนี้ยก็แสดงว่าทยอยขายออก อ่า
อืม
มัน มันจะเหมาะสมกว่า เพราะว่ามันมี upside ได้ อ่า ที่น้อยนั่นเองนะครับ
เออ
อ่า แต่ถ้าไม่มีหุ้นก็คือ อ่า รับความเสี่ยงได้ก็คือแบบ แต่ว่ามีโอกาส upside น้อย
อืม
อ่า ถ้าเราหวังกำไรเยอะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้ อ่า แบบนี้นั่นเอง
อืมๆ
อ่า ก็แสดงว่า
ครับ
แบบเนี้ยก็จะเป็นไฮไลท์ของตัว Trademan ที่เป็น
อืม
วิเคราะห์ คราวนี้เราก็เหมือนแบบเราได้หุ้นมาจาก อ่า บทวิเคราะห์หรือว่าจากกลุ่มไลน์หรือจุ่มกลุ่ม
อืม
เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็เราสามารถที่จะเอามา
เออ
search ชื่อ ชื่อหุ้นใน Trademan แล้วก็วิเคราะห์ได้เลยว่าควรจะซื้อถือหรือขายนั่นเองนะครับ
เออ อืม คือลองมาตรวจสอบเพื่อเป็นเหมือน guideline เออในการที่พิจารณาจะลงทุนหรือไม่ลงทุนอะไรพวกนี้ก็ค่อยไปตัดสินใจอีกที
ใช่ครับ ครับ
แต่อย่างน้อยเป็นเครื่องมือที่ช่วยคัดกรองอะแหละว่าทั้ง
<chuckles> ใช่ครับ
เอ่อ งบการเงิน Fundamental Timing แล้วก็
ครับ
Valuation ความเหมาะสม ราคาเหมาะสมเนี่ย มัน
ครับ
มันแมทช์กับ เอ่อ การที่เราจะซื้อณ timing นั้นๆหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
หรือจะซื้อหรือจะขายก็ได้เนาะก็ได้ทั้งสองขาเลย
ใช่ครับ อาใช่ครับ
เออ นะครับ
อา
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น Key Highlight เลยสำหรับโปรแกรมนี้
ใช่
มันจะง่ายมากๆสำหรับ เอ่อ การคัดกรองในเบื้องต้น
ครับผม
นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เพียงเท่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์นก
ใช่ครับไม่ใช่เท่านี้ครับ
เออมี
<chuckles>
Key Highlight เพิ่มเติมอีกคืออะไรครับอาจารย์นก
อา ทีนี้ เราก็อยากหาหุ้นที่สามเขียว
อืม อ่าสามเขียวคือติ๊กถูกหมดเลย
อ่า เราอยากหาหุ้นสามเขียวคือถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม
อ่า
วิธีการคือไปที่ตรงนี้ครับ ด้านขวามือเขาเรียกว่าสามเขียว custom
ครับ
ติ๊กขวามือปั๊บอ่า
อืม
เลือกที่ส่วนของ Stock นะครับ
อืม
อ่า ติ๊กถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม
ครับ
อ่า แบบเนี้ย แล้วเราสังเกต อ่า สมมุติว่าเราเป็นมือใหม่ เราอยากหาหุ้นในกลุ่มเซ็ตร้อย อ่า
ครับ
แบบนี้นะครับ เป็น Market Cap ใหญ่ๆ
อืม
ปรากฏว่าถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมเนี่ย มีทั้งหมด ห้า ตัวจาก หนึ่งร้อย ตัว
อืมครับ
อ่ามี Advance ซี เค คอม เซเว่น Moshi เนี่ยครับ
อืม
แล้วพอเราคลิกอย่างเช่น Advance ปั๊บอ่าปรากฏว่ามันจะลิงก์ครับ
ครับ
ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม
อ่า
อ่าจะลิงก์กันแบบเรียลไทม์นั่นเอง อ่า เราไม่ต้องมาไล่ตัวแบบ
เออ
โอ้โหมีร้อยตัวมาพิมพ์เองอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเสียเวลาอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับ
อ่า ครับก็สะดวกขึ้นแล้วก็อันนี้มันช่วยประหยัดเวลาเนาะ
อ่าใช่
เวลาเราจะไปทำการบ้านเกิดไม่ได้มีไอเดียอะไรเลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยมัน scope เหลือแค่หกตัวให้เลย
อา
เออ ไม่งั้นเนี่ยเราต้องไปแบบ
ใช่
โอ้โห เจาะทีละตัวหุ้นแปดร้อย
<chuckles> ใช่ครับ
ตัวอย่างนี้ก็ หรือหุ้นร้อยตัวอย่างเงี้ยในเซ็ตร้อยอื้อหือ
อืม
อันนี้ใช้เวลาเป็นเดือน
อา ใช่ครับ
เออ นะครับ อันนี้ก็สะดวกขึ้นเพื่อเราไปทำการบ้านต่อได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เออ นะครับ
อา
อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีก เอ่อ ไฮไลท์หนึ่งนะครับอันนี้มันคัดกรองแบบหุ้น
ครับ
เอ็ม เอ ไอ
เอ็ม เอ ไอ ก็ได้ครับคลิกที่เอ็ม
เออ
เอ ไอ แบบนี้ อา
อ่าเป็นหุ้นสามเขียวไป
แบบนี้ครับก็คือ อ่าหุ้นสามเขียวใน เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมีทั้งหมด เก้า ตัว อ่า
เออ
นี่ครับเทพเจ้า
นะครับ
เอมาร์ค ครับก็พุ่งอย่างแรงเลยอย่างเงี้ย <chuckles>
เออ หรือหรือถ้าเฮ้ย บางท่านบอกไม่เน้นพื้นฐานเลย เอาแค่ timing หรือ technical เนี่ย เราเลือกเฉพาะถูกเวลาได้ไหมครับ
จริง ๆ ได้ครับ ก็คือติ๊ก
อืม
อ่า ถูกตัวกับราคาเหมาะสมออกแบบนี้
เออ
อาแบบเนี้ย
อ่า
แล้วเราก็เป็นแบบสายจี๊ดจ๊าดนะครับ กราฟเทคนิคอย่างเดียว
เออนะครับ
อย่างเช่น เอ ดี บี นะครับ อ่าแบบเนี้ยแล้วก็คลิก
อ่า
ๆ กราฟเทคนิคเนี่ย
เออ
มันก็จะเป็นกราฟขาขึ้น
คือจริงๆ พวกเนี้ยเรา customize ได้
อา
สมมติเอาถูกเวลา
ใช่
แล้วก็ เออเป็นหุ้นใหญ่หน่อย อยู่ในเซ็ตร้อยก็ทำได้
ครับ
เราก็สามารถเลือกเป็นเซ็ตร้อยได้ด้วยใช่ไหมครับเออ
ใช่ใช่ครับ คือแบบ
เดี๋ยว
custom ได้ อ่าอย่างเช่นเซ็ตร้อย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์นกลองเลือกเป็นเซ็ตร้อย
อย่างเซ็ตร้อยที่เป็นกราฟเทคนิคขาขึ้น อ่า มี สามสิบสี่ ตัว อ่า อันดับหนึ่งเป็นบ้านปู อ่า แบบเนี้ยเป็นกราฟเทคนิคขาขึ้นสังเกตว่ามันซิกแซกขึ้นเรื่อยๆ
อาโอเค
อันนี้เป็นสายจี๊ดจ๊าด แบบ แบบว่าเล่น
อ๋อ
เล่นเร็ว อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ใช่ๆ
เออแล้วก็พวกนี้อาจจะเป็นเขาเรียกไซส์ที่มันอยู่ในเซ็ตร้อยด้วยก็อาจจะดูแบบสบายใจ
อา ใช่ๆใช่ใช่ครับ
กว่าตัวเล็กนิดนึงอะไรพวกนี้เออก็จะประหยัดเวลาแหละจาก
ใช่ครับ ใช่
ร้อยตัว เอ่อ ต้องไปหาว่าหุ้นตัวไหนที่อยู่ในเทรนขาขึ้น
ใช่ครับ
ใช้ตัวนี้เป็นตัวคัดกรองได้เลย
ใช่ใช่ครับ
เออ
อาแบบนี้นั่นเอง
นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้ถ้าใน mobile
อาใน mobile ใช่ไหมครับอา
เออ เราไปดูใน mobile ได้ด้วยใช่ไหมครับ mobile application เมื่อกี้อย่างที่บอกคือเราก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ดาวน์โหลดติดตั้งใน เอ่อ โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเราเนี่ยแหละ
ครับ
อ่า เสร็จแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปโดยใช้ username password ของหลักทรัพย์กรุงศรี
ใช่ครับ
นะครับ เข้าไป เออ อ่ะ ลองโชว์หน้าจอ mobile ได้ไหมครับอืม
อา เดี๋ยวผมสวิตช์จอนิดหนึ่งนะครับ
อืม
โอเค อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอภาพขึ้นสักครู่นะครับ
อืมอืมอ่ะ
อ่า หน้าตาจะเป็นแบบนี้ พอเราล็อกอินปั๊บนะครับ
อืม
มุมด้านขวานะครับ
อืม
อ่า ตรงนี้ที่เป็นรูปแว่นขยายครับ กดค้นหา
ครับ
อย่างเช่นผมสนใจหุ้น
อืม
Delta อ่า ผมพิมพ์ Delta
อืม
นะครับ แตะที่ Delta ปุ๊บ อ่า แล้วคลิกในส่วนของ Analysis ครับ
อืม
นี่ก็จะหน้าตาเหมือนเว็บเลยอ่า
อ่า
แบบนี้ก็คือแบบ
เออ
จะแบบสมมติว่าเราอยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่าเรากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถคลิกใช้งานตัว Trademan ได้เลย
เออ ครับ เออ อยู่ที่ไหนก็เนี่ยมาคัดกรองได้ใช่แต่เพียงแต่มันก็จะ
นะครับอยู่ที่ไหนก็สะดวก ใช่ใช่ใช่
detect เอ่อหน้าจอเป็นแบบ mobile
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
ให้เท่านั้นเองแต่การ provide ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกับในเอ่อที่เข้าผ่านเว็บไซต์
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อันนี้ก็จะง่ายขึ้น
อันนี้ก็มาดูได้นะครับ
อ่า แบบนี้นั่นเองครับ
เอออ่ะแต่ทีนี้ต้องมาบอกเงื่อนไขกันนิดหนึ่งถ้าเป็นเอ่อ
ครับ
user ของเอ่อ broker
ครับ
อันเนี้ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อจำกัดอยู่นิดนึงอ่าอย่างเรื่องของเอ่อไอตัวฟีเจอร์ราคาเหมาะสมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองสวิตช์
<chuckles> ใช่ อ่า อ่าเดี๋ยวผมเปิดที่ ถูกตัวถูกเวลาเนี่ยแสดงครับ แต่จะถูกล็อกราคาเหมาะสม อ่ะ สังเกตว่าก่อนหน้ามัน
เออ
มันจะมีราคาเหมาะสมกับสรุปผลวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งแบบเนี้ยมันก็คือมันจะโดนล็อกอยู่กรณีที่ใช้ user broker ครับ
อืม คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าคือเขาเรียกเป็นเอ่อ
ครับ
standard ของ e-finance เองใช่ไหมครับว่าที่ให้แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยแล้วก็ลูกค้าของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเข้าใช้งานเนี่ยเขาก็ให้ดูตัวสอง
ครับ ครับ
key highlight ก็คือถูกตัวกับถูกเวลา
ครับ
ไอ้ส่วนราคาเหมาะสมเนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากจะดูหรือ access เข้าไปเนี่ยอาจจะต้องไปสมัครสมาชิกเพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ
เออซึ่งวิธีการก็สามารถคลิกในตัวโปรแกรมได้เลยถูกไหมครับ
อ่า ตัวปลดล็อกตรงนี้ได้เลยครับ ก็สามารถปลดล็อก
เออ
อ่า ด้วยเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยได้เลย หรือไม่ก็กดทดลองใช้ก่อนได้ครับอ่า
อืม เออทดลองใช้สิบห้าวัน
สิบห้าวัน ใช่ใช่
เออครับ
เราปลดล็อกทุกอย่างแบบทั้งอ่า
อืม
ทั้งหุ้น ทั้งกองทุนได้หมดเลยตอนนี้
อ่าโอเคพูดง่ายๆคือถ้าทดลองใช้แล้วพึงพอใจอะไรพวกนี้ก็ไปสมัครเป็นแพ็กเกจ
ครับผม ครับ ได้
โดยตรงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ
<chuckles>
ทางเอ่อโบรกเกอร์หรือหลักทรัพย์กรุงศรีใดๆเนาะอันนี้เป็นเหมือนกับเอ่อสมัครสมาชิกเพื่อใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันเพิ่มเติม
ครับ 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 ครับ
อะไรพวกนั้นไปนะครับ
อา
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเอ่อเอ่อฟีเจอร์หลักนะครับสำหรับตัวเอ่อโปรแกรม
ครับ
Trademan ที่เอ่อเอามาให้เอ่อเอามาฝากกันนะครับแล้วก็สามารถแบบเริ่มใช้งานกันได้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อย่างที่โชว์ตอนต้นว่าเข้าผ่านเว็บไซต์หลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยมีเมนูก็คลิกเข้าไปใช้ได้แล้วก็ท่านใดใช้ผ่าน
ครับ ครับ
mobile application ดาวน์โหลดมาล็อกอินเข้าใช้งานแล้วก็
ครับ
มา provide ข้อมูลพวกนี้เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่ะมีแถมท้ายไหมครับอาจารย์นก
แถมท้ายสำหรับสายฟรี
อืม
อ่ะ แบบไม่อยากสมัครสมาชิก
เออ
ทำยังไงดีเนี่ยอ่า
เออ อ่า
เราอยากประหยัดเวลาเหมือนกัน
ครับ อืม
เราไปที่นี่ครับ สามเขียวต้องเหมือนเดิม
ครับ
อ่า สมมติว่าราคาเหมาะสมเราใช้ไม่ได้นะ อ่า เราเลือกที่หุ้นนะครับ เราอยากหาหุ้นที่งบการเงินดีในกลุ่มเซ็ตร้อยอ่า
อืม
อย่างเช่น
ครับ
ผมบอกว่าผมเอากลุ่มเซ็ตร้อยนะ
อืม
อ่า แต่ผมเอาถูกตัวอย่างเดียว ผมดูกราฟเทคนิคเป็น
ครับ เออ
แต่ผมอยากหางบการเงินดีอย่างเดียวอ่า
เออ
ผมก็มาเลือกถูกตัวอย่างเดียวนะครับติ๊กถูกเวลาออก
ครับ อืม
เลือกที่เซ็ตร้อย จากร้อยตัวเหลือแค่สิบหกตัว แสดงว่า สิบหก ตัวนี้คืองบการเงินดีครับ
อืม
เราก็เอา สิบหก ตัวนี้ไปดูกราฟเทคนิคของเราเอง
เออ
ด้วยวิธีของเราเองอ่า
จ้า
แบบนี้ก็จะประหยัดเวลาแบบสายฟรีอยู่รอดนั่นเอง
เออ โอเค
อ่าแบบนี้นะครับ
คืออย่างน้อยมันกรองเบื้องต้นแล้วว่างบดี
ใช่ ใช่
เหลือแต่ timing ในการเข้าซื้อเนี่ยแหละเออ
ใช่
ว่าเราจะไปใช้
ใช่
indicator ไหนอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราละ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอ่อ แล้วก็ในโปรแกรมเนี้ย
ครับ
ส่งคำสั่งซื้อขายได้เหมือนกับ eFinTrade ไหม
จริงๆ
อืม
ผมพูดตรงๆเลยคือส่งคำสั่งได้แต่อย่างของของของกรุงศรีเองจะยังส่งไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ต้องใช้เป็นตัว eFinTrade ผ่านครับ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเหมือน
ครับ
provide data เป็น information เออถ้าแถมท้ายแบบกราฟเทคนิคอล
ใช่ ใช่ครับ
กราฟเทคนิคอลเนี่ยมีพิเศษเพิ่มขึ้นไหมครับ
ครับผม จริงๆ ถ้าส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยเอ่อจริงๆผมจะชี้ในส่วนของนี่ครับเอ่อมันจะมีพวก
อืม
indicator พิเศษของ
อืม
ทาง eFin เนี่ยเขาเรียกว่า net buy sell volume ครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยตัว
อืม ครับ
indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า
อืม
เอ็น บี เอส
ครับ
วี แบบเนี้ยอ่ามันจะเป็น net buy sell volume นะครับ
อ่า
อ่าทีนี้เรามาดูว่าตัว โอ เอส พี เนี่ยมีการขายอ่าแนวโน้มเป็นขาลงใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว net buy sell volume คือการเอา net buy ตั้งลบด้วย net sell
ครับ
นะครับ เวลาที่กราฟเป็นขาลงปั๊บ และ net buy sell คือคนทยอยขายเหมือนกันเนี่ยแสดงว่า
อืม
โอ เอส พี เนี่ยมันลงจริง
อืม
ตามการขายจริง
อืม
อ่า แบบเนี้ย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือการดู เอ็น วี ดี อาร์ หรือต่างชาติ
ครับ อืม
การลงครั้งเนี้ยมีคน อ่ากราฟเป็นขาลงนะครับ
อืม
คนทยอยขายพร้อมกับคนที่ขายคือ เอ็น วี ดี อาร์ คือต่างชาติ
อ่า
เทหุ้นลงด้วย แสดงว่าควรขายหนีตายครับแบบนี้ถ้าพูดตรงๆนั่นเอง
ครับ อ่าโอเคซึ่งอันนี้แตกต่างจากใน eFin Stock Pickup กับ เอ่อ eFin Trade
จริงๆจริงๆทั้งคู่มีครับ
อืม อ่า
มันมีเหมือนกันเพราะว่าเอ่อบอกนิดนึงว่า Stock Pickup แบบมันเป็นเอ่อโปรแกรมโปรแกรมแม่ของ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 นี้มันเป็นรากฐานของอันนี้ครับเพราะว่ามันต้องตั้งด้วย
อืมอืม อ่า โอเค
eFin Stock Pickup ก่อน
ครับ
อ่า ลักษณะนี้นั่นเอง
เออ
อ่า
อ่าโอเค
แบบนี้นั่นเองครับ
นะครับ ยังไงก็ลองไปใช้งานกันได้โดยพิเศษสุดสำหรับ
อ่า ครับ
เอ่อ ลูกค้าหลักทรัพย์กรุงศรี
ครับ
แน่นอนก็สิ่งที่เราอธิบายเนี่ยก็ เอ่อ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็
ครับ
เอ่อ อย่างที่บอกแหละว่าถ้า เอ่อ สนใจเขาเรียกฟีเจอร์ฟังก์ชันระดับสูงเพิ่มเติมก็อาจจะไปสมัครสมาชิก
ครับ
เอ่อเพิ่มเติมกับทาง
ครับ
eFinance ไปนะครับ
นะครับ
อ่ะ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับตัวโปรแกรมใหม่ล่าสุดของทาง
ครับ ครับ ใช่
eFinance นะครับรับรองว่าไปใช้แล้ว
ครับ
เกิดประโยชน์นะไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์นกนะครับแล้วก็
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ครับยินดีครับ
เช่นเดิมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับ อี พี หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง